วันนี้เราจะมาทำกุ้งผัดสะตอกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมเครื่องแกงค่ะ มีพริกหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็สะตอ กุ้งที่เราแกะไว้ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะนำพริกหอมกระเทียมมาโขลกให้เข้ากันค่ะ เราก็จะเอาเครื่องแกงที่โขลกไว้ผัดให้หอมๆนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมูสับสุกได้ที่
อ่า
เราก็ใส่กุ้งไปได้เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสค่ะ ด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็รสดี แล้วก็ผงนัวค่ะ ต่อจากนั้นก็ใส่สะตอไปได้เลยค่ะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ สะตอสุกแล้วก็เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ